เนนนาะะทุกคสำหรับการปันพอร์ตเนาะตัวนี้จะเป็นการปันพอร์ตอ่าในวันที่ในส่วนของวันที่แปดนะทุกคนเนาะพอประมานบุษัทเนานะ,นะมันนี้ก็จะมาเริ่มเนาะเขามาเบิร์นว่าพอร์ตของเฮาได้ฮอกแถดนะทุกคนเนาะพอร์ตของเฮาได้อยู่หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสนะิบเนาะมันนี้เก็บสิบเปอร์เซ็นต์กัอยู่ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยบวกไปน่าจะเป็นหนึ่งพัสี่ร้อยถ้วนเนาะหรือว่าหนึ่งพัน สามร้อยก็สิบเจ็ดนี่แหละแต่วันมันจะตีหนึ่งพันสี่ร้อยทวนเลยเนาะทุกคนเนาะแซงออกพอดีจะไปหอหนนะเดเนาะทุกคนเนาะเหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะการเดึงเงินของน้ำกะจะไปสามสิบเจ็ดสิบแล้วเนาะทุกคนเนาะถ้าหากว่าวินมัเจ้ากำไรไปต่อเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับกราฟจิจเตะนนะเดียวสำหรับเบิงเบิงกราฟก่อนเนาะโอ้กราฟฮอมนี่นี่เอาเป็นดอสคอยละกันเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นดอสคอยละกันได้ทุกคนเด้เอาเป็นดอสคอยละกัน,กนเ,าเนาะนนะเพราะว่าดอสคอยนี่มีโอกาสเนาะ มีโอกาสที่ท e okay. to ี่จะนั้นหลังนะทุกคนเนาะสำหรับกาดอทคอยนะทุกคนเนาะโอเคเนาะปักเงินได้ทุกคนได้เนาะสำหรับออเดอร์นี้นะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะนำจุดไซร์เอสนะทุกคนเนาะในส่วนของนั้นนะทุกคนเนาะออเดอร์นี้ขายเลยเนาะทุกคนเนาะดอทคอยนะทุกคนเนาะขายนะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้ขายไปเลยเนาะมาเบิ่งกันมาลุ้นน้ำกันนะว่าซีวินหรือว่าซีลอสนะทุกคนเนาะออเดอร์นี้ขายเลยเนาะทุกคนเนาะ เอามาลุ้นน้ากันเด้อทุกคนเด้อเอา오오오오오오오ส chutz, <mer> ามสิบเหรียญมาทุกคนเนาะเราจะมาเบิ่งก um ันแล้วทุกคนเนาะเราจะมาเบิ่งกันว่าซีวินบอสหรือว่าซีลอสเนาะทุกคนเนาะอันเนาะทุกคนเนาะมาขึ้นบันไดสำหรับทุกคนเนาะลงบันไดนะคนบ๊ทเป็นยนวเนาะทุกคนเนาะเสียไปหนึ่งไม้เนาะทุกคนเนาะเสียไปอีกหนึ่งไม้เนาะทุกคนเนาะบ๊ทเป็นยนวเนาะทุกคนเนาะ ่ะ yup. มาเบิ่งออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปเนาะไปเจ็ดสิบเลยนะทุกคนเนาะไปเจ็ดสิบนะทุกคนเนาะเอาสิมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะเอามาเบิ่งว่าสี่วินหรือสี่ลอนเนาะโอเคอ่ะหอบนี้ขายอีกหอบหนึ่งนะทุกคนเนาะขายอีกหนึ่งหอบนะทุกคนเนาะเจ็ดสิบเหรยญนะทุกคนเนาะปรับเงินได้ทุกคนเด้อเอามาเบิ่งกันว่าสีมีกำไรหรือสิขาดทุนนะทุกคนเนาะสำหรับ ในส่วนของดอสน้อทุกคนเนาะอ่าลงงามๆนะ้อทุกคนเนาะสำหรับดอสในออเดอร์นี่นะ้อทุกคนเนาะเพราะว่าจากสังเกตเนาะในส่วนของอ่าเอิ้นว่ามันมีแห้งขายเข้ามาแทรกหลายนะ้อทุกคนเนาะแสดงว่าออเดอร์นี้มีโอกาสที่จะลงหลายน้อทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์น,นี่นะ้อทุกคนเนาะอ่ะวินบอโอเคสวยน้อทุกคนเนาะวินไปหน,น,นึ่งออเดอร์น้อทุกคนเนาะอ่ะทีนี้ นำสิไปอีกสามสิบเนาะทุกคนเนาะสามสิบเด้อสำหรับออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะทำมาเบิ่งกัลนาว่าค่านี่ยังเป็นค่าของแห่งซื้อเนาะฝั่งของแห่งซื้อเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้บว่ารายเนาะทุกคนเนาะบายเลยเนาะสังเกตเนาะสังเกตติดเนาะติดโซนเนาะอยู่ในโซนที่ว่ากำลังพักโตเนาะเอื่อนว่ายังบอลไอเมนจุดกําโตเทียเนาะเอื้อนว่าเป็นจุดพักโตเนาะ เอามาเบิร์นกันว่าซีวินหรือว่าซีรอนนากทุกคนเนาะอ่าใบมึงหอเนะบอเด้อนะสำหรับออเดอร์นี้ถือว่ามั่นใจหลายนักทุกคนเนาะมั่นใจหลายเนาะสำหรับออเดอร์นี่นักทุกคนเนาะว่าซีวินนักนะทุกคนเนาะเดีย๋ยวมาเบิร์นกันนักทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิร์นกะันเนาะนำมีความมั่นใจนอยู่เนาะว่ามันซีวินนักทุกคนเนาะเพราะว่าตลาดแบบนี้เนาะมันจะลงได้พวกไก่เนาะสังเกตเนาะแห่งซื้อเข้าจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สามละนาะทุกคนเนาะ กามีโอกาสได้ไปต่อเนาะทุกคนเนาะซึ่งมาเหมือนเดิมเนาะน้ำเจียวกำไรไปเนาะเอา,า8.7ไปเนาะเอา35.7เลยเอาต่อไปนี่ไปเลยเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะหลายคนนี่จะบายเนาะหลังแต่วันน้ำจะเซลยวเนาะโอเคขายเลยทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้คนสลายใจะบายในในออเดอร์นี้เนาะแต่วา่าสำหรับนำ้ำน้ำจะเซลยวเด้อสำหรับนำ้นำนำ้ำจะเซลยวเนาะทุกคนเนาะ น้ำจิบบ่ายนะทุกคนเนาะน้ำจะเสียวเดี๋เขามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าซีวินหรือซีลอสเนาะทุกคน,น,นเนาะมาเบิ่งกันเนาะเพราะว่ามั่นใจเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะมั่นใจแหงเนาะทุกคนเนาะนะมั่นใจแหงเนาะนำเสือ้อามาสีลงเนาะทุกคนเนาะสวยง,งามลายเนาะทุกคนเนาะ ตลาดค่อนข้างขวดหน่อยหนึ่งนะกับโบเปน็นียงนนะทุกคนเนาะโบเป็นอุปสรรคสำหรับการเทรดของเฮาเนาะทุกคนเนาะอ่ไปต่ออีกเนาะไปต่ออีกเนาะออกสิบเก้าไปเลยนะทุกคนเนาะสิบเก้าจุดหกหนึ่งเนาะสิบเก้าจุดหกหนึ่งนะทุกคนเนาะไปต่ออีกเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้ถือว่าเป็นสิกเนเจอร์หรือว่าเป็นท่าไม่ตายของเป็นจุดที่ว่าเหมาะสมที่สุดละสำหรับการเข้าออเดอร์เนาะบายเลยทุกคนบายเลยเนาะไมนน่นี่หลายคนนี่จะเซลยวเนาะ แต่สำหรับนำนำสิบายเด,ด้อหกสิบเก้าจุดหกหนึ่งเนาะทุกคนเนาะไม่นี้ไม่กลิ่นงามๆเลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับแหงซื้อแหงขายในตลาดเนาะสามารถวิเคราะห์ล้วกาอ่านได้ชัดเจนเลยเนาะทุกคนเนาะน้ำมันใจแหงเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะน้ำมันใจแหงนะทุกคนเนาะเพราะว่าทำมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าออเดอร์นี้่มันคือสิ่งอ่าเป็นสังเกตเนาะม,มันมาต่ำเส้นอ่นะสามสิบเนาะ อาของอา RSI ครับ SI นะทุกคนเนาะอ่ะเนาะถือว่าได้มาต่ำปอาเนาะสำหรับมื่อนี้ก็ได้10 18%นิดหนึ่งเนาะ10%ถืออยู่อ18%นิดหนึ่งับนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปนี้จะเป็นการเก็บมื่อวันที่8เนาะอ่าเก็บ10%เนาะปัจจุบันนี้พอร์ตของน้ำก็ได้อยู่144.49เนาะทุกคนเนาะอ่า1,444เนาะขอโทษเนานะผิดเนานะทุกคนเนาะอ่ะ,อ,ะอันนี้สำหรับ ออเดอร์เนาะหรือว่าการขอออเดอร์เนอะซึ่งว่าเรียนธีเทปวันนี้จะเป็นดอสคอยเนาะทุกคนเนาะจะเป็นดอสคอยเนาะจะเป็นดอสคอยเนาะซึ่งว่าเรียนน้อยเนาะเป็นวอลุ่มเทรดค่อนข้างว่าหลายเนาะแล้วเรามีโอกาสทํากําไรนะทุกคนเนาะอ่ะไม้เทียมออกอะ่ะจะมีลอสไม่หนึ่งเนาะแล้วก็บินสี่ไม่ติดเนาะทุกคนเนาะจะเป็นการเทรดแบบพอตซิ ing, นะ่งเนาะกำไรไปต่อนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ ep นี้เนาะอ่ะอันนี้จะเป็น ep สามเนาะของการเก็บพอตเนาะอ่า ซึ่งว่าจะมี EP4 ที่ตามมาเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะสำหรับ FC หลายๆคนเนาะที่ที่ตามเนาะหลายคนที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาอยากปั้นพอร์ตนำเนาะนำพิจารณาถือว่าโอเคเนาะนำตกลงได้ทุกคนได้เนาะสำหรับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะให้นักลงทุนทั้งหลายนี่ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนเนาะใครที่จะลงทุนก็นำร้อมเป็นคนหนึ่งเนาะที่ให้คำปรึกษาเนาะ เส้นเคยนะทุกคนเนาะจากสถิติหลังบานของหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เบิ่งแล้วยังพารก็ตามเนาะขอส่วนส่วนให้กดติดตามสองดีเคนำโนหนึ่งเนาะแล้วก็ทางทิกต็อกล้วกาศเฟซบุ๊กนะทุกคนเนาะอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์กับที่ที่เบิ่งแล้วกฏติดตามขอบใจหลายๆนะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะเพื่อนๆทุกคนหรือว่าหลายๆคนเนาะอ่าอยากให้คอนเทนต์เนื้อหาแบบใดเนาะที่ว่าพิเศษพิเศษเนาะจากการเก็บพอร์ตแบบนี้เนาะก็คอมเมนต์กันมาต่อกองคลิปนี้เลยเนาะเดี๋ยวจัดให้นะทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้วากันไว้เท่านี้เนาะ